แต่กาลเวลาเรายื้อกลับไม่ได้นะ เราขอกลับไม่ได้ กาลเวลา กาลเวลาคืนกิน ชีวิตสรรพสัตว์ กาลเวลาคืนกินเกือบทุกอย่าง แม้แต่ต้นไม้ภูเขาเหล่ากา ก็เศร้าก็มองไป แต่บางสิ่งบางอย่างก็ทนเนาะ อิฐ หินปูนทรายผสมกันเข้าไปแล้วเนี่ย เป็นที่อยู่ที่อาศัยได้ ทางกาย แต่ถ้าที่พึ่งทางใจเนี่ยพุทธังธัมมังสังฆัง คุณงามความดีบุญกุศล เป็นที่พึ่งทางใจ หินปูนทรายอย่างที่หลวงพ่อบอกมัน เป็นที่อยู่ที่อาศัยสร้างที่อยู่ที่อาศัยที่กำบัง หลบ อันตรายหลบภัยพิบัตินั่นเอง แล้วก็ การที่อยู่ในโลกอันนี้ เราต้องไต่ตองเราต้องทบทวน ไต่ตองทบทวนทบทวน วันนี้เราจะทำอะไรเนาะ อย่าพึ่งนั้นเลยหลวงพ่อว่า คิดไปทำไปก็ได้แต่บางทีก็วางแผนวางแผนเหมือนกับวางแผนชีวิตอย่างเป็นต้น ท่านถึงบอกว่า อย่า อย่าเป็นคนประมาทเนาะ มีสติกำกับอยู่เสมอ คิดดีแล้วค่อยทำ คิดได้แล้วค่อยทำ คิดแล้วไม่เดือดร้อน กะว่าทำแล้วไม่เดือดร้อนขึ้นมาเรื่อย เครื่องไม้เครื่องมือมือ เขาบอกเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เป็นต้น กรรมกร คำว่ากรรมกร ก่อสร้าง ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือ ต้องมีอุปกรณ์ ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากิน เหมือนกับที่เขาบอกว่ารถ ไปยึดเข้ามา อันนั้น เขาเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับทำมาหากินนะ มันเดือดร้อนไหมก็เดือดร้อนแต่ไม่มีส่ง ก็เงื่อนไขตกลงกันไว้อย่างนั้น บางทีหลวงพ่อไปเห็นโยมว่ารถทำไม ไม่ไม่อยู่ครบแล้ว ก็มีวิธีการ รถมันหลายคันเนี่ยเป็นต้น ก็จำหน่ายจ่ายแจกออกไปบ้าง เอาไปคืนบริษัทบ้าง บางทีก็ขายถูกบางทีก็แจกจ่ายกันไปบ้างเยอะแยะไปหมดใช่ไหม เมื่อก่อนในรถแต่ละคันนี่ก็จะเจอ ก็จะเจอ ตอนที่เป็นเด็กได้ยินเสียงเครื่องบินกัน ถ้าอยู่ในร่มวิ่งออกมาดู วิ่งออกมาดู ทุกวันนี้ธรรมดา ธรรมดาไม่แตกตื่นไม่ไม่เหมือนกับชายแดนปัจจุบันก็ผวาไงผวา ได้ยินเสียงแปลกๆได้ยินเสียงฟ้าร้องเนี่ยตกใจ อย่างนี้เป็นต้น ชีวิตใช่ไหมล่ะชีวิต ทุกๆคนก็รักชีวิต รักชีวิตตัวเอง หนีตายสุดชีวิตเลย แล้วมีห่วงทีนี้ทั้งลูกทั้งหลาน ทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ก็เลยเดือดร้อน เดือดร้อนนอนผวาเขาบอก เดือดร้อนนอนผวาเลย ไม่มีความสุขอันนี้ก็เช่นกันทีนี้ ชีวิตของเราอยู่แต่ละวันแต่ละวัน ถ้ามันเดือดร้อนหัวจิตหัวใจมันเดือดร้อนนะ หัวจิตหัวใจเป็นทุกข์เท่านั้นนะลำบาก เราจะแก้ทุกข์ยังไง แก้ทุกข์ทางกายก็เอากิน กินข้าวกินน้ำ ถ้ามันมีนะก็เลือกกินได้นะ เลือกได้ อย่างที่บอกร้าน อาหารตามสั่งนะ ต้องการตรงนี้ลดตรงนี้อะไรลักษณะ ก็อาหารตามสั่งนะเราก็สั่งได้ แต่บางสิ่งบางอย่าง เรื่องหัวจิตหัวใจที่นี่ บางทีเราไม่ได้ตามดูเนาะ ทุกข์ละ ขณะที่กินอยู่ก็ทุกข์อะ ขณะที่กินอยู่ กายมันสบายอยู่กินได้ ถ้านอนไม่หลับก็ยุ่งเลย นอนไม่หลับกินไม่ได้ก็แย่เลย แย่เลย เราทำไงทีนี้เราพอเข้าใจว่า ธรรมะและศีลธรรมคุณงามความดี มันก็มีเงื่อนไขของมันอยู่แล้วมีกฎกติกาอยู่แล้ว กฎกติกาของสังคม กฎหมายนั่นเนี่ย ไม่ใช่กฎหมู่ กฎหมายเคารพกฎหมายด้วย ถ้าลุกล้ำทีนี้ นอกกรอบ นอกจากข้อห้าม เหมือนกับศีลนี่เป็นต้นศีลคือข้อห้าม ถ้าเราทำได้ตอนนั้นเราก็มีความสุขไง เราก็มีความสุข แต่นี้เราไม่ทำ เราไม่ทำ เขาถึงบอกว่า อย่าไปเปรียบเทียบเลยด่าใครก็ช่างเถอะเนาะ ด่า คนชาติไหนก็ช่างเถอะมนุษย์ด้วยกันเนี่ย โดนด่าก็ไม่พอใจแล้ว ก็ถูกต้องไง ใครแล้วจะชอบมาเข้ามานินทามาด่า มาให้ร้ายแก่เรา ขนาดว่าขนาดว่าผิดอยู่จริงอะนะ ก็ยังไม่ยอมรับเลย อย่างนี้เป็นต้น แต่ตัวบทกฎหมายนี่ ประกาศใช้ อย่างเป็นทางการ บางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้ทั้งหมดนะ บางคนพูดก็น่าฟังนะอย่างยกตัวอย่างอยู่บ้านนอก บ้านนอกไม่ดีตรงไหน แต่สมองของคนนะมันไม่มันไม่เคย อยู่กับแสงสีเป็นต้น เราได้ยินว่าคนนั้นว่าคนนี้ว่าโอ้ไม่รู้นะ ไม่รู้ ก็ไม่รู้จริงๆนะ แต่ถ้ารู้แล้วแต่ไม่ฝืนฝึก ดื้อที่จะทำไม่ละอายต่อบาปอันนั้นต่างหากนะทีนี้ถ้า พูดอย่างพอดีพอดีก็ขาดสติบ้าง ทำผิดไปแล้วรู้สึกรู้สารู้ตัวรู้ตน ปรับใหม่เปลี่ยนใหม่เนี่ยพอพอพอได้นะอย่างเงี้ย ยังพอได้อยู่ แต่ทางท่านรู้ แต่ก็ยังฝืนทำเนี่ยรู้ว่าจะเดือดร้อนอยู่ ไปด่าเขา ไปนินทาเขา ไม่พอใจเขา มันอะไรเจ็บอะไรนักหนาถ้าพูดถึงธรรมะทีนี้ ต้องมีน้ำเข้าว่ามีน้ำอดน้ำทน มีความอดกั้น มีความอดทน ได้ยินนะไม่อยากได้ยินก็เดินหนีซะไม่ต้องรับทราบ ไม่ต้องรับทราบรับฟัง ไม่ต้องเข้ารูหูเข้ารูหูก็อย่าไปฝังไว้ในใจนะ ถ้าสกัดกั้นอย่างนี้ได้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีเลย แต่สิ่งที่ดีทีนี้ก็ปล่อยมันเนาะ ไม่ใช่ว่า หูขวาก็ฟังได้หูซ้ายก็ฟังได้ มันไม่ลงใจมันสะมันสะกิดตรงไหนอะ มันทะลุเขาบอก เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา มันทะลุเลย มันไม่ลงไปลงไปใจ มันไม่ตามดูมันไม่รู้อารมณ์ ไม่รู้เท่าทัน เขาพูดดีก็พอปานนั้นนะมันไม่สะกิดใจ เขาบอกเขาเตือนสติเขาบอกเขากล่าว บอกอันนี้มันไม่ดีนะ เผลอๆนะ โกรธเขาซะอีกโกรธ เกลียดเขาซะอีก เหมือนกับที่เป็นประโยคที่คำพูดบอกว่า อาบน้ำร้อนมาก่อนลูกก่อนหลาน แต่บางคนก็มีประสบการณ์ทีนี้ประสบการณ์เขาเกิดทีหลังอยู่แต่เขาชำนาญการกว่าเรา เราเพิ่งไปฝึกไปหัด เหมือนกับเมื่อก่อนเนี่ยบอกว่า ทั้งประเทศเนี่ย ต้องให้อ่านได้ ต้องให้เขียนได้ต้องอ่านได้ มันใช่ไหมนะ ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกน้องพ่อไม่ใช่ทั้งหมด แต่โครงการนโยบายก็ดีแล้วก็ดี ประกาศมาฉลูเลย แต่การกระทำภาคปฏิบัติเหมือนกับที่เห็นเห็นอยู่ไปยกตัวอย่างไปรับศีล ไปขนขวายไปรับศีล ศีลเนี่ยหมายถึงว่าสมาทานขึ้นที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องวาดตามหลังพระก็ได้ไม่ต้องสวดได้ก็ไม่ไม่เป็นไร ไม่ต้องท่องได้ก็ไม่เป็นไรแต่เป็นคนดีนะเป็นคนดีถ้าท่องได้ด้วยและเป็นคนดีด้วย อันนี้คนยกนิ้วให้แล้วแหละ ถ้าไม่รู้บอกไม่รู้เลย ไม่รู้ แต่หมายถึงว่าเขาเป็นคนดี แต่บางสิ่งบางอย่างบางคน หลงตัวเองอวดอ้างว่าตัวเองเป็นคนดี คนอื่นติก็ไม่ได้ชอบแต่คำชมเขาบอก ชอบแต่คำชม ตรงกันข้ามกันติชม ด่าว่า สั่งสอน เกือบทุกเรื่องเลย ถ้าเรามาทำความเข้าใจ โอ้มันเป็นลักษณะ เราโตขึ้นมาเนี่ย โตขึ้นมาโตขึ้นมาเองเหรอ โตขึ้นมาเอง ออกมาแล้วไม่ต้องกินไม่ต้องดื่มไม่ต้องหายใจนะมันจะโตไม่มีโอกาสโตไหมมันก็ไม่โตไง แต่ที่นี้หายใจก็ได้อากาศก็บริสุทธิ์ พ่อแม่ก็ดูแลคนนู้นคนนี้ก็ดูแลเอาใจใส่ เขาไม่ได้ไปทิ้งซะหน่อยเนี่ย โตขึ้นมาโดยน้ำมือของคนอื่น น้ำมือของพ่อของแม่มาเลี้ยงดูขนขวาย หามาเพื่อลูก สุดๆเลยก็เพื่อลูกเพราะรักลูก แต่เจริญเติบโตขึ้นมาพอรู้ความนั้นน่ะ เรารู้จักบุญคุณของของผู้มีพระคุณไหมล่ะรวมจะทั้งหมด ถ้าคุยกันให้ตกแตกก่อนให้ ให้มันลงลงลงร่องลงรอยก่อนเพอเพอทุกวันมีกระดาษเขียนสัญญาด้วยใช่ไหม สัญญาลมปากก็ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา หลวงพ่อเห็นพูดเรื่องเรื่องเรื่องตั้งวัด รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ให้นะ แต่ไม่ได้เขียนหนังสือไว้รุ่นลูกรุ่นหลานพอ ที่มันเป็นราคาสิ อยากจะเอาคืนมีเยอะเลยนะมีเยอะเลย หลวงพ่อไปมาเยอะพอเข้าใจ โอ้ยที่ตรงเนี้ย รุ่นปู่รุ่นย่าเขาเขาให้อยู่ เขาให้ให้ด้วยวาจาก็ตั้งวัดไปแล้วด้วย ถาวรวัตถุเสนาสนะก็เต็มไปหมดแล้ว ลูกหลานเกิดมาทีหลังไม่ยอม ไม่ยอม เป็นมรดกของปู่ย่าตาทวด ที่สุดของมันก็ ฟ้องร้องกันวุ่นวี่วุ่นวายนะ อ่า วุ่นวี่วุ่นวายเลย แต่ชาวพุทธเราก็มีแต่ ก็คิดไปตั้งวัด คิดไปตั้งวัดเมื่อกี้ย้ายบ้านเนาะ ย้ายถิ่นภูมิลำเนาถ้าไปเยอะหน่อย ไปอยู่โน่นอยู่นี่ก็แบ่งที่มีที่ไว้สำหรับตั้งวัด จะได้มีมีวัด จะได้มีพระเจ้าพระสงฆ์พอได้ไปทำบุญบ้างอะไรนะ ก็ตั้งใจไว้ดีเจตนาดีนะคิดไว้ดี แต่ถ้าทำง่ายๆทีนี้ทำง่ายๆ พอดีที่ขึ้น มีราคาขึ้นมาก็เอา เดือดร้อนเลย เดือดร้อน ด้วยตัวบทกฎหมายเลยนะ ด้วยตัวบทกฎหมาย เรามีโอกาสแพ้เนาะ มันก็แพ้ไปตั้งแต่ต้นแล้วแหละ ถ้าทำอะไรไม่รอบคอบ ทำอะไรไม่โอน หลวงพ่อเคยเจอเพราะว่าหลวงพ่ออยู่ที่นี่หลวงพ่อขยายที่ ขยายที่ ตอนแรกๆก็บอกมีสี่ไร่ สี่ไร่เฉยๆมันตั้งวัดไม่ได้ ตามเงื่อนไขตามตัวบทกฎหมายไม่ได้ ต้องมีหกไร่ต้องมีสิบไร่อะไรลักษณะนี้ แล้วก็ตามไปติดๆนะ ก็จะได้หลายที่หลายแห่งก็เช่นกันทีนี้ บางทีไปตั้งอยู่ที่สาธารณะตั้งไปแล้ว นำเสนอการตั้งวัดไม่ได้มันก็ใช่สิถ้าพูดถึงว่าจะไปอยู่ที่สาธารณะอยากเอายกที่ไหนขึ้นไปตั้งวัดเลยก็ ก็ได้เลยอย่างนั้นคงไม่ใช่แล้ว ถ้าไม่ควบคุมทีนี้ ไม่มีกฎกติกา แล้วมีกฎกติกาแต่ไม่ไม่เคารพกฎของสังคมยุ่งเลย ยุ่งเลย เนี่ยอย่างนี้ ก็ก็เจอกันมาเยอะ เจอกันมาเยอะ แล้วพ่อไปได้ประสบการณ์แล้วพ่อถึงมานี่โยมเขาโยมนะ ถวายที่ ถวายที่ เราก็สะดวกกว่า แต่ถ้าโดยลมปากเฉยๆสัญญาลมปากเฉยๆยุ่งก็จะเสนอได้อะไรได้ ก็มีระบบขั้นตอนของมัน เหมือนกับเราใช้ชีวิตอย่างเป็นต้นตอนที่เป็นเด็กทำอะไรอยู่ โตขึ้นมาหน่อยวางแผนชีวิตยังไง วางแผนชีวิตขณะที่เราวางแผนชีวิตแล้วคนอื่นเนี่ยพึ่งพาอาศัยเราได้ไหม หรือสร้างแต่ความเดือดร้อน ถ้ามัวแต่สร้างความเดือดร้อนเนี่ยยุ่งเลย วางแผนชีวิตจนคนอื่นอาศัยได้เหมือนกับพ่อแม่เรา ลูกเกิดขึ้นมาก็เลี้ยงดูลูกทำหน้าที่นะ ถ้าเกิดมันไม่มี ที่ซุกหัวนอนก็ไม่มีขาดปัจจัยสี่เป็นต้น เครื่องนุ่งห่มก็ขาดแคลน มีน้อยไม่พอใช้ เดี๋ยวหมดหน้าฝนนี่ก็เข้าฤดูหนาวทีนี้ ก็ยังเอาอย่างอื่นมาอวดมาโชว์ได้ทีนี้ จริงๆไม่ได้อวดได้โชว์แล้วก็ไปตามนั่นตามลำดับของมัน หาเครื่องประทังความอบอุ่นอย่างเป็นต้น เราต้องทำความเข้าใจนะ แล้วทีนี้เทศกาลออกพรรษา ออกพรรษาแล้ว ก็มีงานทีนี้มีงานกฐิน มีกำหนดหนึ่งเดือนอย่างเป็นต้น แต่ทำบุญอ่ะ ถ้าเป็นไปได้ทำแล้วมันไม่เดือดร้อนก็ทำได้ทุกวันนะ คนที่มีคนไม่มีจะทำไง ก็ทำอย่างอื่นบ้าง อย่างที่เราบอกว่าขายแรงขายแรงแลกเงิน แต่บางที่ไปไปช่วยเราก็ไม่ได้หวังผลอะไร ไม่ได้หวังผลไปช่วยช่วยกัน ของหนักก็ช่วยกันดันช่วยช่วยกันดุนช่วยกัน ถ่อช่วยกันพายเป็นต้น ถ้าเห็นคนเห็นแก่ตัวเลยเนาะ เอาเถอะ ถ้ามันมีอคติทางใจทีนี้ลำบากมัน ไม่อยากจะช่วยมันหรอก คนนั้น คนนั้นมันเคยด่าเราคนนั้นมันเคยเอาเปรียบเรานะ มันพ่วงไปหมดเลยทีนี้มันพ่วงไปหมด หาเพื่อนพ้องน้องพี่หาไม่ได้ หาคนจะมาช่วยเราก็ไม่ได้ มีแต่คนเดินผ่านเท่านั้นแหละเจอแล้วก็ช่างงอนเถอะ แกล้งไม่รู้แกล้งไม่เห็นไปซะอย่างนั้น ก็เพราะอะไรดูไหม เพราะหัวจิตหัวใจนะไม่ได้ฝึกได้หัด เขาบอกว่าโอ้คนเรานี่เนาะ มนุษย์เราเนี่ยคนเราเนี่ยน่ากลัวเนาะ น่ากลัว มีวาระที่น่ากลัวมากๆเลยเพราะอะไรรู้ไหม ก็นี่แหละ ถึงมาทำความเข้าใจว่าเออเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่สุดของมัน เราไม่มีทรัพย์สินเงินทองมากจะไปทานก็ทุกข์ทานแล้วตัวเองทุกข์ ลำบากเลย ทำบุญด้วยอย่างอื่นก็ได้ อภัยซึ่งกันและกัน คนอยู่ใกล้กันใกล้กันมีโอกาสทะเลาะกันนะถ้าคนอยู่ห่างแล้วก็มันก็แล้วกันไปไม่เคยเจอหน้ากันเลย ถ้าคนอยู่ใกล้กัน ถ้าเราไปหัดสะสมแต่สิ่งที่ไม่ดีมองไม่ดี ลักษณะอย่างนี้ ตรงนี้ไม่ดีตรงนั้นไม่ดีเห็นแต่ไม่ ของไม่ดีของคนอื่นแต่ตัวเองเต็มเต็มบ้านไปหมด เต็มบ้านไปหมด ทุกวันนี้ขยะที่นี่ ขยะในหัวจิตหัวใจก็ดี ขยะ ความชั่ว ไม่เป็นประโยชน์เลย หัวจิตหัวใจน่าจะรองรับเอาบุญเอากุศลเอาคุณงามความดี ดองไว้ในขันธสันดานของเรา ขยะที่นี้มากขึ้นทุกวันทุกวัน แต่ละจังหวัดเห็นไหมกี่ตันกี่ร้อยตันกี่แสนตัน อะไรเยอะแยะไปหมดตันหนึ่งพันกิโล ไม่ธรรมดาก็น้ำมือของใครก็น้ำมือของมนุษย์ คนทิ้งมากกว่าคนเก็บอย่างเป็นต้น คนผลิตออกมาเนี่ย ก็ผลิต แป๊บเดียวท่านเลยใช่ไหม หลายๆสิ่งหลายอย่างมันเครื่องมันทันสมัยไง ทันสมัย ของจริงก็เหมือนกับของเทียมของเทียมก็เหมือนกับของจริง ของปลอมแปลงมันเยอะแยะไปหมดเลย เราดู ดูดีเลยนะดูดีเลย แต่หัวจิตหัวใจมันแปลกปลอมมันด้านไม่รู้จ้ะ ไม่รู้หัวจิตหัวใจตัวเอง หัวจิตหัวใจหรือสมองความคิดหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ไปตามรู้ไม่ได้ไปตามดูมัน มันปลอมมันแปลงมันมันไม่ค่อยของจริง คิดออกมาเพื่อจะไปหลอกคนอื่น ที่สุดของมันคิดออกมาเพื่อจะ หลอก หลอกคนอื่นนะแต่มันหลอกตัวเองได้ไหมนะมันก็ไม่ได้ ตามรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองทำแล้วเดือดร้อนอย่าไปทำพูดแล้วมันจะเดือดร้อนก็อย่าไปพูดอะไรนะ ก็เปรียบเทียบเปรียบเปรยให้ฟังนี้ถ้าถ้าพูดถึงไปด่านะขนาดด่ากิเลสด่านะหลวงพ่อชักชวนมาบวชเพื่อจะมาฆ่าความชั่ว ฆ่าความชั่วมันไม่บาปไง ฆ่ากิเลสฆ่าตัณหา ฆ่าความโลภความโกรธความหลงนะฆ่าแล้วมันไม่บาป ถ้าฆ่ากันเองลองลองดูดิเดือดร้อน สัตว์ตัวเล็กตัวน้อย ที่มันอ่อนแอกว่าเราเนี่ย เราก็ยัดเยียดความทุกข์ให้แก่เขา เขามีทางสู้ไหมนะไม่ เขาอยากจะสู้เหมือนกัน เหมือนกับว่า เขาวิ่งมากัดเราบางทีเราไปเหยียบเขา เขาก็ระแวงเขาก็กลัว เขาก็กัดซะ ก็ไปโทษเขา ไปโทษเขา ไม่ได้โทษตัวเอง ชีวิตความคิดโง่ๆมีเยอะเหมือนกันนะ บางทีเขาเรียกว่า อันนี้คือเถียงนา เถียงนาพอพูดได้แต่ไปคำว่าเถียงเมียอย่าไปเถียงนะเขาบอกอย่างนี้เขาบอก แล้วแล้วอีกอย่างที่ที่น่าคิดมากๆเลยคือหมายถึงว่า เราเนี่ยก่อ เราก็สร้างขึ้นมาไปชนมันซะหน่อยเท่านั้นโอ้โห เป็นฟืนเป็นไฟเลย ปลูกบ้านต่ำๆเดินไปเดินมาชน ชนตรงนั้นชนตรงนี้ตัวเองเจ็บ แล้วมันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย ถ้าพูดถึงตามนะ คือไปชนในสิ่งที่ตัวเองทำไว้นั่นแหละ ไปสะดุดกับสิ่งที่ตัวเองทำไว้นั่นแหละ เขาเรียกว่าโกรธ โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยเขาบอก อย่างเงี้ย มันหาความพอดีได้ซะที่ไหนนะ ที่สุดของมันการปฏิบัติธรรมก็รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง มันมากมันน้อยมันคิดยังไง มันคิดชั่วมากกว่าดีใช่ไหม ทั้งชั่วทั้งดีลงมือทำหรือยัง คิดว่ามันดีลงมือทำหรือยัง คิดว่ามันชั่ว ดันไปลงมือทำแต่ยังยุ่งเลย ยุ่งไปหมด เดือดร้อน มันมีทั้งร้อนทั้งเย็นมีของคู่กันโกรธมากก็ไม่ดี ไม่โกรธซะเลยนะดีกว่า จะมีความสุข ผู้ประพฤติธรรมอยู่เป็นสุขนะ ผู้ประพฤติธรรมเข้าใจเรื่องศีลเรื่องธรรม เข้าใจเรื่องตามดูอารมณ์ของตัวเอง ก็มีความสุขแล้ว วันนี้หลวงตาลาไปก่อนเนาะ ขอมีความสุขกันทุกท่านนะคราวหน้าพบกันใหม่เนาะสาธุสาธุ